ครับผมก็สวัสดียามเย็นนะครับ ต้อนรับเข้าสู่สวนวิมานดินฟาร์มนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมารีวิวนะครับ ก็ มาดู คอกพ่อแม่พันธุ์นะครับ ที่ผมเลี้ยงอยู่นะครับ ว่ามีขนาดเท่าไหร่นะครับ กว้างคูณยาวหรือว่าลึกเท่าไหร่นะครับ ก็จะพามาชมนะครับ อันนี้ก็เป็น คอกผสมพันธุ์ที่ผมเลี้ยงอยู่ จะเป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับ ก็แยกสายพันธุ์โดยชัดเจนนะครับ ก็จะ เป็นสายพันธุ์ไหนสายพันธุ์นั้นนะครับ ไม่ได้ปล่อยรวมกันแล้วครับ นี่ครับ อย่างคอกนี้นะครับ เดี๋ยวรีวิวคอกนี้นะครับ มันจะเป็นรูปแบบเหมือนกันหมดนะครับ แต่ก็จะมีบางคอกที่ซอยตรงกลางนะครับสำหรับคอกนี้นะครับ ความกว้างนะครับ กว้างก็คือตรงนี้นะครับ ความกว้างด้านในนะครับ ด้านในก็ 150เซนติเมตรนะครับ หรือว่าเมตร50นะครับ เมตร50แล้วก็ ตรงนี้นะครับ 3 เมตรนะครับ เมตร50คูณ3เมตรนะครับ ไอ้ที่นอนที่ไข่ครับ แล้วก็จะมีรูออกไปข้างหลังนะครับ เนี่ยครับ มีรูแบบนี้นะครับ ออกไปเดินเล่นนะครับ เดินเล่นคลุกฝุ่นตากแดดนะครับ เนี่ยครับทุกเล้าเลยนะครับ เนี่ยครับลูกแม่ไก่ออกไป คลุกฝุ่นตากแดดอยู่ข้างนอกนะครับ ก็ จะมีพื้นที่ให้ด้วยนะครับ ไม่ได้เลี้ยงขังอย่างเดียวนะครับ เหมือนเลี้ยงกึ่งขังกึ่งปล่อยนะครับ แต่ว่าไม่มีประตูหลังนะครับ ไม่ได้ทำนะครับ ก็คือเขาสามารถที่จะเข้าออกได้ตลอดเวลา แต่ใจจริงๆก็อยากจะทำนะครับ คือว่าอยากจะกันเหมือนว่า ให้เป็นมุ้ง เหมือนไม่ให้ยุงเข้าเลยนะครับ ก็เช้าก็เปิดอย่างเงี้ยครับ แต่ว่ามันอย่างนี้แล้วก็ปล่อยมันนะครับ ก็จะมีคอนนอนนะครับ คอนนอนแล้วก็อันนี้มัน เตะตกมานะครับ เป็นรังไข่นะครับรังไข่แบบนี้นะครับเนี่ยครับรังไข่ แล้วก็มีข้างในนะครับ ข้างในในพื้นที่นอนเนี้ยก็จะเป็นแกบนะครับ เป็นแกบ ก็นานนะครับ ไม่ได้เก็บนะครับ เก็บก็เปลี่ยนทุกๆ ถ้าจะให้ดีก็ 3 เดือนนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ดูในเรื่องของ แม่ไก่นะครับ ว่ามีแม่ไก่พ่อไก่พ่อแม่พันธุ์เยอะหรือเปล่านะครับ ถ้าเยอะแน่นอนว่ามูลสัตว์มูลขี้มันเนี้ยมันจะเยอะแน่นอนนะครับ มันก็จะอาจจะมีเศษขนเศษอะไรบ้างนะครับนี่ครับ แล้วก็จะเป็นมุ้งนะครับผ้ามุ้งเขียวตาถี่นะครับผ้ามุ้งเขียวตาถี่ เนี่ยครับ ก็กางกันถึงข้างบนเลยนะครับ แล้วก็มีสแลมนะครับสแลมอีกหนึ่งชั้นนะครับสแลนนะครับสแลนผมไม่สแลมนะครับเนี่ยครับอยู่ข้างบนนะครับนี่ เวลาฝนตกสาดแรงๆก็จะดึงลงนะครับ ก็กันฝนได้ในระดับหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้นะครับคือทิศ เขาเรียกฝนมันจะมาทางนี้ครับ ผมก็เลยทำนะครับเขาเรียกว่า อะไรไม่รู้นะครับ ลืมชื่อไปแล้วไอ้กันสาดนะครับ ภาษาช่างอะไรไม่รู้ครับ อะไรไซนิ่งอะไรนี่เลยครับเนี่ยครับ ตอนนี้ฝนก็ตกอยู่นะครับ ฝนตก หนักพอสมควรนะครับ แล้วก็หยุดไปแล้วเนี่ยมาอีกแล้วครับ ก็ชุ่มชื้นกันเลยทีเดียวนะครับ ข้างนอกนะครับ เป็นบ่อแหนนะครับ บ่อที่เลี้ยงแหนไว้ให้ไก่นะครับ นี่ครับมาอีกแล้วครับฝน อย่าง ข้างนอกนะครับข้างนอก3เมตรคูณ3เมตรนะครับไอพื้นที่ที่ให้ไก่เดินนะครับเดินเล่นแล้วก็คลุกฝุ่นตากแดดนะครับตากปีกนะครับ อย่างอันนี้ครับ ความสูงเนี่ยผมใช้เสา6ศอกนะครับ3เมตรนะครับ น่าจะ7ศอกนะครับ7ศอก7ศอกคือ3เมตร50นะครับแล้วก็ฝังไป50เซนนะครับก็จะเป็นความสูง3เมตรนะครับเนี่ยครับก็จะโล่งๆโปร่งๆนะครับ นี่ครับโปร่งดีครับแต่มันฝนสาดนะครับเพราะมันสูงนะครับผมก็เลยทำตัวนี้นะครับตัวนี้ครับไว้กันสาดนะครับก็ช่วยได้นะครับถ้าลมแรงๆนะครับลมแรงๆฝนตกมันสาดเข้ามานะครับเราก็เอาเนี่ยที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับสแลนนะครับดึงลงนะครับดึงลงจะมีทุกเล้านะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับอันนี้ก็เป็นพวกไข่นะครับที่ผมเก็บออกมาไว้ข้างหน้าเล้านะครับหน้าคอกนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวเราจะ เก็บเข้าตู้นะครับ ประตูนะครับประตูก็กว้างประมาณ70เซนนะครับนะครับ70หรือ80นี่แหละครับ แล้วก็ทางเดินนะครับที่เห็นอยู่นี่1เมตรนะครับ1เมตร ก็ความกว้างของคอกนะที่ทำมาเนี่ยครับ4เมตรนะครับ4เมตรก็คือแบ่งนี่ เมตร50นะครับฝั่งนี้เมตร50ที่เหลือตรงกลาง1เมตรนะครับก็จะรวมเป็น4เมตรพอดีนะครับ ความกว้างนะครับแล้วก็จากเสานั้นถึงเสานี้นะครับในคอก3เมตรนะครับ3เมตรข้างในเนี่ยเมตร50คูณ3เมตรข้างนอก3เมตรคูณ3เมตรนะครับ ก็ เรื่องค่าใช้จ่ายนี่ ก็พอสมควรนะครับเพราะมันเป็นโครงเหล็กนะครับเนี่ยครับโครงเหล็ก เป็นเหล็กตั้งขึ้นนะครับแล้วก็ก่ออิฐบล็อกนะครับ เป็นโครงเหล็กอันนั้นคือที่นอนผมนะครับเดี๋ยววันหลังจะรีวิวให้ชมนะครับผมนอนข้างบนเนี่ยครับ นอนข้างบนเนี่ยนอนบนเล้าไก่ก็จะมีช่องตรงนี้นะครับเป็นอะคริลิกใสนะครับผมสามารถมองจากข้างในนะครับออกมา เห็นไก่หมดเลยนะครับนี่ครับก็เห็นเล้าไก่หมดเลย เวลามีเสียงอะไรกระตกตากนะครับเราจะมองผ่านช่องนี้นะครับ <laughs> ข้างบนนะครับเป็นที่นอนผมเองนะครับ นอนข้างบนบนเล้าไก่นะครับนอนมา2 ปีกว่าแล้วนะครับ ก็จะมีบางคอกนะครับที่เราซอยนะครับซอยคอกในที่นี้ก็คือ ก่อนหน้านี้พ่อแม่พันธุ์มันเยอะนะครับเราก็ซอยแบบนี้ครับแบ่งครึ่งนะครับแบ่งครึ่งคอกปกติมันจะเป็นอย่างนี้ครับแบ่งครึ่งก็จะเหลือ เมตร50คูณเมตร50นะครับข้างนอกก็แบ่งนะครับข้างหลังก็แบ่ง นั่นนะครับ เป็นเมตร50คูณ3เมตรนะครับเนี่ยครับ ก็จะมีมุ้งให้นะครับคือ หน้าฝนอย่างหน้านี้ครับ มัน ยุงมันเยอะนะครับเราต้องดูแลพ่อแม่พันธุ์ให้ดีนะครับ เพื่อที่จะให้ลูกไก่ออกมามีความแข็งแรงนะครับ คือเราจะหารายได้จากเขานะครับเราต้องดูแลเขาให้ดีนะครับ อาหารนะครับเป็นรางอาหารแบบนี้ครับไม้ไผ่นะครับข้างในครับ เนี่ยครับไม้ไผ่ข้างใน เอาไว้ข้างในเดี๋ยวต่อไปผมจะทำไว้ข้างนอกนะครับ แล้วก็กระปุกน้ำนะครับ แต่ผมซื้อสายน้ำมาแล้วนะครับ ที่เป็น ให้น้ำอัตโนมัตินะครับ แต่ผมยังไม่ได้ต่อนะครับ ก็เป็นถังน้ำนะครับ ก็ ทำความสะอาดทุกๆ1สัปดาห์นะครับ ถ้าใครมีเวลาก็ทุกวันก็ได้นะครับ บางที2สัปดาห์นะครับทำความสะอาดนี่ครับ แต่น้ำนี่จะเปลี่ยนสมุนไพรนะครับ2วันนะครับ แล้วก็ หมดไม่หมดก็ต้องออกนะครับ เพราะมันเน่านะครับ ก็ออกแล้วก็เปลี่ยนเป็นน้ำธรรมดานะครับ สำหรับตาข่ายนะครับ แบบนี้ผมไม่แนะนำนะครับ แบบนี้ครับ คือมันตีกันนะครับ ไก่ถ้าตัวผู้อ่ะมันดุต่อดุนะครับ มันจะตีกันขาดหมดนะครับนะครับ ขาดหมดผมต้องดามนะครับ ดามเอาแบบพลาสติกมาใส่นะครับ ข้างหลังก็เช่นกันครับ ต้องใส่สังกะสีครับ มันมองเห็นกันปุ๊บมันตีขาดหมดนะครับ เห็นไหมครับนะครับ ตัวผู้ครับ แบบนี้ไม่แนะนำมันถูกก็จริงนะครับ มันถูกก็จริง แต่ว่าการใช้งานนั้นไม่เหมาะสำหรับ แบบนี้นะครับ ถ้าจะให้ดีต้องก่อตรงเนี้ย ให้มันไม่เห็นกันนะครับ ให้มันสูงกว่านี้นะครับ อันนี้ผมผิดพลาดไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะแก้ไขโดยการ ใส่สังกะสีนะครับ สังกะสีมาใส่ ถ้ามันเห็นกันเมื่อไหร่คือตีกันแน่นอนนะครับ ถ้ายิ่งเป็นไก่ชนนะครับ โอ้โห ขาดหมดนะครับ อย่างเงี้ยครับ อันนี้ยังเป็นไก่ไข่นะครับ มันไม่ค่อย ก้าวร้าวสักเท่าไหร่นะครับ เนี่ยครับ ต้องดามพลาสติกแบบนี้เลยครับ เนี่ย แบบนี้มัน สูง2เมตรนะครับ สูง2เมตรแล้วก็ สูง2เมตรยาว30เมตรนะครับ อยู่ที่ประมาณ460นะ ประมาณนี้ครับ460หรือ460 480เนี่ยประมาณนี้ครับ ม้วนหนึ่งนะครับ ม้วนหนึ่งก็ใช้ได้เยอะครับ ข้างนอกก็ ล้อมแบบนี้ครับ เดี๋ยวเรามีกระตังนะครับ จะเปลี่ยนเป็นแบบนี้ครับ แพงหน่อยครับ แต่ดีครับ แล้วทำไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เรื่องของ ระบบการจัดการเกี่ยวกับน้ำ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนนะครับ น้ำนะครับ เป็นสายยางแล้วก็มีถ้วยนะครับ ถ้าใครดูคลิปเก่าๆของผม จะมีนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ เราซื้อมาแล้ว น่าจะเก็บไว้แถวเนี้ยครับ ยังไม่ได้ต่อนะครับ ข้างหลังก็เป็นโซนอนุบาลนะครับ นู่นคอกอนุบาลนะครับ คอกอนุบาล แล้วก็ตรงนี้นะครับ เป็นคอกอนุบาลครับ นี่ครับ แล้วก็ มีคอกข้างนอกนะครับ คอกข้างนอกก็เป็นของพวกไก่พวกนั้นนะครับ นู่นครับ เล้ารวมนะครับ เดี๋ยวพาไปดูข้างนอกครับ พาไปดูข้างนอก ตรงนี้นะครับ ก็เท่ากันครับ ตรงนี้เมื่อก่อนผมเลี้ยงไฮบริดนะครับ ก็เลยแยกมาข้างนอกแบบนี้หนึ่งคอกนะครับ ไฮบริดตอนนี้ก็เหลือน้อยครับ ไก่ต๊อกนะครับ กลายเป็นคอกไก่ต๊อกไปแล้วครับ ไก่ต๊อกนี่ตัดปีกนะครับ มันเลยบินออกไม่ได้นะครับ เนี่ยครับฝนตกอาจจะชื้นแฉะนะครับ เป็นธรรมดานะครับ อันนี้เป็นทางเดินครับ ใส่หินไว้นะครับ เดินไปถึงข้างนอกครับ เดี๋ยวเราพาไปดูครับ มีสนามหญ้าให้ไก่ด้วยนะครับ แต่ตรงนี้หญ้าขึ้นรกเหลือเกินนะครับ ผมยังไม่ได้ล้อมดีนะครับ ก็เลย ไม่ได้ปล่อยไก่ออกไปนะครับ เนี่ยครับอันนี้คือหญ้าที่เราซื้อมาปลูกนะครับ แต่ยังไม่ได้ตัดหญ้านะครับ ไม่ได้ตัดเป็นนวลน้อยนะครับ ก็เดี๋ยวปล่อยไก่ออกไปบ้างนะครับ เนี่ยเป็นถนนเดินออกไป ตรงนี้เป็นคอกกระต่ายนะครับนี่ครับ ตรงนี้เป็นคอกหมูนะครับ หมูจิ๋วนะครับ <laughs> อยู่นี้จิ๋วหลิวแยกมาอยู่ตัวเดียวนะครับ อยู่นี่ครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นเล้ารวมนะครับ เล้ารวมที่ไก่ต่างๆสายพันธุ์นะครับ ต่างหลากหลายสายพันธุ์นะครับ มา ไก่อยู่นี่ครับ อันนี้ไว้เก็บไข่กินนะครับ ไก่งวง ช่วงนี้ไข่มันลดนะครับไข่เขียวก็มีครับ สีเขียวครับ อีสเตอร์ พี่บุญรอดนะครับ <laughs> ประมาณนี้ครับ ก็ถ้าใครมีอะไรจะสอบถามก็ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะบอก บางทีผมอาจบอกไม่หมดนะครับ ใครสงสัยเรื่องอะไรเกี่ยวกับการทำคอกนะครับ เรื่องค่าใช้จ่ายนี่ผม ไม่ขอบอกนะครับ เพราะมัน นานแล้ว ผมก็ลืมไปแล้ว แต่ผมจดไว้อยู่นะครับ มันเมื่อก่อนเหล็กมันไม่ได้แพงขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวนี้เหล็กแพงมากนะครับ น่าจะขึ้นหลัก 200,000 ขึ้นนะครับ เพราะมันมีค่าช่างด้วยนะครับ ค่าช่างก็หลายกระตังนะครับ เขาคิดเป็นต้นนะครับ แถวนี้นะครับ คือยกมุงเนี่ยต้นละ 1,400 1,500 นะครับ ประมาณนี้ครับ ก็ประมาณนี้ครับแล้วก็มีรางลินนะครับรางลินรางน้ำนะครับ เป็นท่อ PVC หน้า4นะครับ ยาวไปเลย เพื่อป้องกัน ไม่ให้ฝนมันตกลงมานะครับ ตกลงมาจากหลังคาปุ๊บลมมันพัดเข้าไปนะครับ เราก็เลยใส่รางลินนะครับ คือคาบกับอันนี้เลยครับ คาบกับสังกะสีเมทัลชีตนะครับ สองฝั่งเลยนะครับ ต้องมีรางลิน ถ้าไม่งั้นฝนตกลงมาตรงนี้น้ำจะเยอะมากนะครับ ข้างนอกนะครับ ก็วางระบบประมาณนี้ครับ ก็มีแก้ไขเรื่อยครับ <laughs> ไม่ได้ทำแล้วดีเลยนะครับ แก้ไขไปเรื่อยๆนะครับ อย่างตรงนี้ก็ต่อเติมใหม่นะครับ ตรงนี้ครับ ในโซนของอนุบาลนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกคอกนึงนะครับ มีรูให้ไก่ออกไปข้างนอกนู่นนะครับ ไปเดินเล่นนะครับ มันจะมีพวกเป็ดบาบารี่นะครับ เมื่อก่อนเป็นโซนของผู้ป่วยนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นของคอกอนุบาลนะครับ นี่เปิดมาเป็นโซนเป็นโซนครับ โซนพ่อแม่พันธุ์นะครับ เก็บไข่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวจะเก็บเข้าตู้นะครับ นอนข้างบนนี่เลย ตรงนี้มีไฟนะครับ มีไฟโซลาร์เซลล์ด้วยครับ แล้วก็ต่อไฟไว้ ยังไม่ได้ใส่หลอดนะครับ <laughs> ก็ตอนกลางคืนก็จะแจ้งนะครับ มีโซลาร์เซลล์แบบนี้นะครับเนี่ยครับ นั่นเป็นที่นอนนะครับ คือมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนี่ผมจะมองผ่านช่องนั้นนะครับ เดี๋ยววันหลังจะพาไปรีวิวที่นอนของผมนะครับ <laughs> นอนอยู่ข้างบนนะครับ ครับวันนี้ก็พามารีวิวคอก พ่อแม่พันธุ์นะครับ แล้วก็ มาอธิบายเกี่ยวกับ ความกว้างความยาวความสูงนะครับ ประมาณนี้ครับ ถ้าใครอยากจะทำก็ ไม่ถ้ามีหลายๆสายพันธุ์แล้วก็ มีงบสักหน่อยนะครับ ก็ทำแบบนี้ก็ได้นะครับ มันก็จะแยกเป็นสัดเป็นส่วนนะครับ เป็นสายพันธุ์ของใครของมันเลยนะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ปรับปรุงไปเรื่อยครับ ครับก็ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้วิมานดินฟาร์มของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับผม